ยาว
เต็มมือแล้วพี่หมวย คุณนะ น้องเอ้ย
Det var jättesträng.
อย่า น้องเอ้ย มันนี่เขาก็จะมาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดแตกขาเหลืองพี่น้อง มาอีกแล้วป้าหมองเก้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะ พ่อแม่ผู้ลูกกะมั่นไหล <laughs> ได้แล้วพี่น้องเอ้ย กุมออเตาะ
ใหญ่น่ะให้พี่โอ๊ตถ่ายดอกกันเด้อ
โอ้ย กุมออเตาะพี่น้อย
เอามามา
นี่ โอ้ยอันนี้สวยงามมากเลยพี่น้องมึงดู คุณนะ ได้ พอกระเทิน ย่างไปพูน
หือ
ย่างไปหมองเขาทัดหาหมองนี่เขาหาแล้วมันก็บ่ค่อยมีปานใด
เดินไปลูกเดินไป
อย่างตรงไปเรื่อยๆนะ หน้ามาหน่อยอะเฮ้ยผู้แม่ย่างขามเสยล่ะ เออนะถูกต้องใช่แล้วมาเออนะ ผู้แม่ทักนะอีกอันดอกหนึ่งนะเออ นั่นแหละ อ่า ขอบคุณครับ ไป
Makan.
สวยมากเลยดอกนี้
Nan. Ooh.
พ่อแม่ได้มา มันที่เถ่าแล้วเนาะ
อืม
นั่นนะ
มันนั่นไปดิ
นั่นนะพี่น้องเอ้ยมันก็อยู่ในหลืบในหลืบเนี่ย
นี่
ก็มักอยู่ในหลืบแท้
ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ไม่เอา
นะ ตาเกือบบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมึงดู พุ่นนะ เกือบเน่าแล้ว โอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ย งามหลายพุ่นนะ
เยอะอยู่
กับพ่อแม่เห็นมันกุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ เห็น มันเกือบบ่เห็นล่ะ เก็บเลย
อืม
เออ
เห็นไหม อืม
งามงามงาม
ก็ได้อยู่ เฮ็ด
โอ้ยงามเนาะ
ก็ดอกเลย ดอกงาม
เนี่ยมัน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 รีอยู่ต้นใต้ต้นมอดเนี่ย
อืม ว่าแหละ
ก็เลยบ่ค่อยเห็นบันไดพี่น้อง
อืม มันเลี้ยงเขาก็บ่เฮ็ด
แล้วพี่น้องเอ้ยมันรีเฮาน่ะ เอ้ย งามงามงาม
ใช่ไหม
Then.
โอ้ยสวยมากเลยนี่ ก็บ่เห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะเนาะเห็นเป็นจอมเป็นจอมนิดหน่อยนะสู
มันมีทางคนน่ะลูกที่ว่าเนาะ
นั่นแหละพี่น้องเอ๋ยบางทรงเขาก็สิมาหาเห็ดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแหละพี่น้องเอ๋ย อากาศหนาวบ่ไหว <laughs> พุ่นนะพี่น้อง สวยงามมากโอ้ย สิเน่าแล้วพี่น้องเอ๋ยเอามันบ่ เอารถเนาะพี่น้อง เสียดายมัน พุ่นนะ ขาสวยอยู่ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ซุมนั่นก็บ่ล้อกันได้ซุมนั่นก็ได้ เอ้ยอย่างวนๆๆเลยเนาะ บ่เอิ้นหาฮอดกัน พุ่นน่ะ เฮ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
ต้องตาให้ดี อันนี้ไม่เอาหรอกอันนี้ไม่เอา
นี่โอ้ยสวยๆ
เราเราดูเงียบแล้ว มาให้พี่เก็บเลย
ๆบางอันก็เน่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้พี่รถเก็บเลยมานี่มา แล้วมาดูแล้ว
พุ่นน่ะ โอ้ยงาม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  แต่เกิดจังซี่มันคือขาเตี้ยแท้ปะ ดูพี่น้องขาสั่นเนาะ นี่ ดูพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว อืมเฒ่าแล้วเฮ็ดที่ดอก อืม นี่ มันก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยมาเป็นกลุ่มน้อยๆน้อยๆพุ่นน่ะ แต่เนื้อใหญ่ว่ะยาวดีขาแม่ นี่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ขาอย่างมาขาวดีแท้ โอ้ยขาวคักขาวแน่ยาว พี่น้องเอ้ยขาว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 มันอากาศมันหนาวแล้วพี่น้อง มันก็เลย นั่นจังได หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อืม นะ ฮะ
ดูดิ เป็น
โอ้นี่เด้โอ้ย ไก่
Ah,
กลุ่มน้อย กลุ่มนั่นอยู่พี่น้องดู ดอกสวยอยู่นะ
Oh,
พุ่นน่ะ
lilla.
ดอกสวยอยู่ นั่นน่ะ
Mamma.
ขอบคุณครับเฮ้ย
Ja.
สวยสวยสวย นั่นน่ะ
Där.
โอ้ขอบคุณครับ อืม อืม
Där.
อ๋อ
Där.
อ่า också.
Men men varför?
อืม ดอกเดียวคนโหลอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยสองดอก โอ้แต่ดอกสวยว่ะนี่นะดูนะพี่น้อง ดอกสวยมากเลย
Oh my gosh.
อืมอีกคนนะอีเพิ่นได้ เห็ดดอกหนึ่ง เอาตัดเอาตัวหัวเนาะมึงทรงคือพี่น้อง เออใส่นี่เลย
Some.
ขอบคุณครับเออสิมีป่ะโอ้ทรงสิมีหลายดอกอยู่พี่น้องโอ้ แม่นอีหลีนี่โอ้ยนี่ดอกหนึ่งหักปกลบพี่น้องเอ้ยทรงนี่มันดีเฮาพี่น้องนี่นี่สวยดิโอ้ยเจสันมันเจสันหน่อยหาเห็ดได้เห็ดพี่น้องต้นน้อยๆนี่เออใส่เข้าไปตอนนี้ก่อนเราค่อยไปรวมกับแม่ทีเดียวเก็บไปมันเมือนพี่น้องเอ้ยพอหมองมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตายตายมีเพน
Mi pen. Mi pen.
มาแม่
Mi pen.
หาหมอง หาหมองมันได้มันได้แล้วแต่ให้เจสันตัดขามันก่อนเจสันตัดขาหน่อยสิเอ้ยปุ่นขายาวขายาวแน่พี่น้องปุ่นนะโอ้ยขาแม่อ่อนซ้อนขามันได้พี่น้องเอ้ยขามันงามโพดโอ้ยหัวหัวหลุดเลยทั้งมันพูนนะพูนนะพี่น้องงาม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 ไรได้เห็นได้หลายไปได้หลายทั้งนั้นนะฮะ
ก็ได้อยู่แล้วมาอดอยู่เลย
พูนนะเอ้ยเออนะ
มันออกมันมาออกเป็นจุ่มเด้
เออมันออกเป็นเอาเจาะเอาเจาะเป็น
เออแปลกว่ะ เนี่ย
ไม่ได้ออกเป็นกลุ่ม
แล้วอย่างงาม
ใหญ่ๆบ่ออกเด้
มันอย่างงาม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมันออกเป็นจุ่มน้อยๆน้อยๆจุ่มน้อยติดกันอยู่ดอกมันก็บ่ติดกันปานใดถ้าติดกันกว่านี้คือสิม่วนล่ะพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยงาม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 มึงดูพี่น้องเอ้ยคุณนะโอ้ยอ่อนซ้อนอีหลีได้ขามันนะพี่น้องมึงทรงทางปุ่นคือสิใหญ่หลาย <laughs> โอ้ยตายตายตายใช่
มันบ่ลงนั่นน่ะมันแปดจะได้
อ๋อก็ซ้ำกับทางนั่นแหละ
มา เอาบ่ไม่อด
Makana
โอ้สวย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 นี่ขายาวขาสวยดีพี่น้องเอ้ย
Babi mana?
เลยคุณน่ะมันมีไปอีกคุณน่ะ
นี่ โอ้อยู่
เยอะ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 
มีเรื่อยเหลือพี่น้องเอ้ยมึงดู
ดูโอ้ยมันอยู่ในป่าคุณนะคุณน่ะหายตาอยู่แถวนี้เองไม่ต้องไปเก็บที่ไหนแล้ว
พุ่นนะ
ตายแล้วลูกกู ตายแล้ว
Kolla på mig!
Ja, jag ser det.
ตายแล้ว มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ตึงไว้พี่น้องเอ้ย
Mam. Ah.
เออใส่เข้าไปเลยเจ็ดวัน
นั่งก่อน
นั่นแหละเอ้ย ผู้แม่ได้หลายไปแล้วผู้แม่ คุณนะเต็มมือเลยพี่หมวย <laughs> เต็มมือเลยว่ะเอ้ย คุณนะจะฉันคันดูคำตะโคเร โคเรดะคันดูแฮมตาดัน
Vänta.
Ja, tack. คุณนะเก็บเอาเก็บเอาผู้แม่เพิ่นนะเอ้ย
แม่
คุณนะ
อย่ายกขาโอ๊ตนะลูกมันได้
Inte
เห็นว่าดอกงามๆนะลูก
กระดอกน้อยๆ
ฮะ
Där.
ขอบคุณครับลูก
นะพี่น้องเอ้ย ดอกพุ่นนะ สวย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  ข้างในอีกพี่น้อง สวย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 พี่น้อง คลิปเฮ็ดแต่มันก็หลายอีกเด้อพี่น้องเอ้ยป้านี่ก็ได้ พุ่นนะมีแต่ขาต้นใหญ่ๆขาใหญ่ๆ เอ้ย นะผู้แม่เก็บอย่างเดียว <laughs> ขี้ดินเต็มอยู่พี่น้อง
ไปเอากรรไกรตัดเอาลูก
เออ เห็นดอกไง เห็นดอกไงล่ะพี่น้อง
โอ้
<laughs> สวย
สวย
โอ้ยงามงามงามอีหลีว่ะ
Makan.
พุ่นนะพี่น้อง
Makan.
พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
Ah.
โอ้ คุณเอ้ยพี่น้อง กุมมันนะ พุ่นนะพี่น้องเอ้ย งามงามงาม ต้นน้อยอยู่
Mycket svamp.
อืมมันไม่เกลียดอยู่อยู่วิลล่า
ผู้นั้นนั่งพักดอกผู้นั้นนะ <laughs> พุ่นนะพี่น้องเกิดค่ะเกิดแต่ มึงดูพี่น้องเอ้ย
อยู่หลังตูด
มึงดูพี่น้องเอ้ย <laughs> กลุ่ม มึงดูพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ โอ้ยตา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 ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ว้า ตายพี่น้อง สวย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 มึงดูมึงดูมึงดู แล้วเอิญข่อยมึงนี่ข่อยยังมาเก็บชั้นชั้นที่เสร็จซ้ำ <laughs> รอข่อยก้อนหันนะ โอ้ยตายตายงามงามงาม โอ้ยไอ้สันหน่อย ว่าเสือดอกเห็นดอกเดียวน้องทรงนะ พูดนะพี่น้อง หม้องนี้ข่อยเอาข่อยสิเอาหม้องนี้ก่อนมี <laughs> นะพี่น้องเอ้ยเออนะโอ้ย
Theo,
นะพี่น้อง
jag svamp där.
โอ้ยเดี๋ยวอ่ะไปถ่ายของแม่เพ้นก่อนไปไปไป แม่เพ้นเออเราเราสิเก็บก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปบ่ได้ความใจสั่น
Där.
เดี๋ยวไปไปหาคุณยายไปหามีเพนไปหาแม่ยายเพนไปใส่
แม่จะเอาให้อืมมาเบิ้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยดูพี่น้องเอ้ย
ขาเงาเงา
ปาดปาดต้องดูสูพี่น้องเอ้ยมาได้ทรงไทยๆเนาะมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยฮะแต่กลับบ้านบ่
อันนี้ไว้นี้
โอ้
มีแต่ดอกนี้ไง
นะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่
เห็นบ่ปักหลาเห็นบ่ นี่
พูดนะ
อ่ะดึงเลยลูกดึงเลยเห็นบ่ดึงเอาดึงเอาเงาขาเงาเป็นนางสาวไทย
โอ้ยมองเดียว
เห็นบ่
โอ้พูดนะพี่น้องเอ้ยพูดนะตรงไหนอีกพูดนะ
นี่เด้อืมอืม
มันได้มือได้พี่น้องเอ้ยเป็นอย่างดอกซอยกันจับซอยกันเก็บพี่น้องอืม
นี่
พูดนะพี่น้อง
เห็นบ่ อ่ะ
พูดนะโอ้ยมันอยากกูล่างเด้อบัดน่ะ
ขาเงาดีเนาะ เอาเด้องวดนี้แมันโอ้ยมางามแท้มึงเด้อขึ้นมาแล้ว
ป้า ดอกซอเบลอเธอเลย
อืม
ไต่มาอีกแล้วพี่น้อง
Oh
อู้นู่นนะ
my
ขามันนะ
gosh.
จัดการไม่เพ้น
อืมเลื่อนไป
จัดการเลยเห็นมันเนี่ยเห็นบ่เห็นดอกมันวะ
เห็นแล้ว ลูกขังอดนั่นเด้ลูก
เออ
Ma, ma, jag kan hjälpa
ยอ
นู่นนะ
mig.
ยอ vänta vänta มามาดูดิ first
โอ้ยนี่นี่นี่มึงดูมึงดูดูเดี๋ยวต่อกันเลยพี่น้องมาต่อกันมาต่อกันมึงดูพี่น้องเห็นไหมเห็นมันนะเห็นไหมพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs>
Mm-hmm.
ขับไปทางนั้นอีกที่นึง
ขึ้นไปขึ้นไปเก็บไป
เห็นบ่พี่น้องเห็นไหมเอ้ยมาคักสวยสวยสวยมึงดูพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยยกขังหลังตูดเอ้ยวัดเอ้ย คุณโอ๊ตคุณอ่ะ ว้ายเอาขึ้นอย่างนี้เลยลูกเอาขึ้นอย่างนี้เลย
แม่เอ้ยแม่เอ้ย พูดนะโอ้พี่น้องเอ้ย
Whoa!
คุณนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
คุณนะ อ่ะอันนี้เป็นกลุ่มนี่นี่อันนี้เป็นกลุ่ม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยสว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 ย
โอ้ชัดเลยจุด
สวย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 มากเลยพี่น้องโอ้คุณดู
มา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 จุด
ดูดูดูน้องคุณดูคุณดู
อันนี้อันนี้อันนี้ ปะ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 
พูดนะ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 โอ้
บุตรบุตรปะ
ย พูดนะพวกแม่เก็บเอาเก็บเอาอย่างเดียว
ปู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 
ไหนอีกลูกอันนี้เหรอ
ขึ้นงานผู้ล่างพูดเนี่ย
อุ้ยทำไมมันหลายตาจังเลย ทำไมไม่ช่วย ผู้ช่วย
พี่น้องเอ้ย มึงดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามามา
เอายังมีอ้าวยังมีอีกอยู่ติ โอ้ยเพียอดเลย
Oh.
<laughs> อด
โอ้ย
Oh my gosh.
ฮะ เออเออ
ตั้งเหยียบ
ยังขามเด้ คนน่ะพี่น้องเอ้ย ไหนไหนทอดทอดเดี๋ยวบ่ โอ้ย สักหน่อยเนี่ย ตาย โอ้โหมึงดูพี่น้องเอ้ย
ไปเดิน
<laughs> คุณนะเต็มกระตาไงล่ะพี่น้องมึงดูโอ้ยโยโยโย
Two.
อ่ะปลัว
Det var jättesäng.
อย่า เห็นเลยความรู้จะประเดี๋ยว ไป โอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยย่างกลับบ้านนะพี่น้อง นี่ ระวังทางกับตาเหลียบหันเหลียบตีแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ ตาตัวข่อยอะ โอ้ย นี่ ดูโอ้ยหลายคักหลายแน่ ฟ้าสีบ่มีก็ได้ก็มีคือเก่าพี่น้องมึงดู เอ้ยคักเนาะมึงดู พอเต็มตะกร้าแล้วเฮาก็สิได้เวลากลับบ้านนะพี่น้อง <laughs> ถ้าว่าเต็มตะกร้าคือสิมงทรงสิหาไปเรื่อยๆ <laughs> เอ้ยเนาะ มาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ เต็มตะกร้าเลย เอ้ย ป่านนี้บ่เคยบ่เคยเห็นเฮาผิดหวังแล้วเนาะแม่เอ้ย มาที่ใดก็ได้ยามนั่น มึงดู
อ๋ออันนี้เหรอ
อ๋อเห็ดได้อันนี้เห็ดได้
อันนี้ อ่าได้อยู่
เห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่อร่อยแล้ว
Vad det bara?
นี่ พูดนะพี่น้อง
Men så, så.
นี่
รับตาไปแล้วก็ได้
Oh.
เห็นนะ พูดนะพี่น้องเอ้ย
Oh.
อืม คือว่าหมองนี่ขาหน่อยวะ
Okay.
อืมมันนั่นเด้มันไม่ได้อยู่มันอยู่ ทงภูเขา
Vem är det?
ไม่ต้องดอกเอามือนี่แหละลูกเอ้ย
พูดนะพี่น้องก็ยังมีเนาะ ทางกลับบ้านเฮาก็ได้
นี่วะ
นี่เอามาผัดเผาแซ่บเลยพี่น้อง
อืมกบกบ
ผัดเผ็ดๆนะแซ่บ
กบกบเลย
กรุบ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 นะ จน จนตะวันสิตกดินนะพี่น้อง นี่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมึงดู เต็มตะกร้าไว้พี่น้องเอ้ยนั่นละมึงคุณน่ะโอ้ยมึงดูบางอันก็เริ่มเถาแล้วนั่นล่ะพี่น้องอาสมีล่ะพี่น้องเอ้ยไว้ไว้ค่อยเจอกันงวดหน้าอาจสิมีก็ได้หรืออาจบ่อาจสิบ่มี <laughs> มึงก่อนวันหนาวมาหนาวมื้อนี้ก็หนาวคักอยู่พี่น้องอ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เฮ้ยพุ่นน่ะ